สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา เมนูยับปากครับพี่น้อง <laughs> เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง สดๆ ใหม่ๆ 30 กีบ ปกตับครับ บ่ได้พัน บักพริกหน่วยมาแกล้มพี่น้องเบิ่งเด้อ พริกอันนั้น พริกเก๊ก กำลังพอดีครับ ส่ำนี้ กับหัวกระเทียมแหน่ ผักอีเลิศกำลังงามครับ ไปแล้วบักเขือ <laughs> ผักอีเลิศกำลังงาม ผักอันนี้พี่น้อง ผักตูม ผักตูม ปกติเอามากินกับลาบกับก้อย บ่าวท้าวเอามากินกับจุ เอ้า มา บักถั่วนำ ใส่กับข้าวฮ้อนๆ มื้อนี้อาจสิมีเสียงรถเสียงลาแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง อยู่สวน อยู่สวนข้างเฮือนนี่แหละ มาเด้อพี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อน ลงตัวนี้ก่อน เบิ่งแจ่วอวดตัว แจ่วเพี้ยคือเก่า แบบเอาหมากพริกลอยใส่ มาพี่น้องมา โอ้ ใบตูมหอมดีพี่น้อง ขมอ่ำหล่ำ สิหอมๆ เขาเอิ้นว่าหอมหรือขิวล่ะ บางคนก็ว่าขิว บางคนก็ว่าหอม เอ้า <coughs> ว่ากันไป โอ้ บ่ได้หมากมะระมาแกล้มพี่น้อง อื้อหือ เป็นผืนเลยนี่ เบิ่ง ห่อเบิ่งน่ะ <coughs> เพิ่นห่อตับเด้ ห่อเนื้อ โอ้ นะ โอ้ 30 กลีบกรอบดีขนาดพี่น้อง <coughs> ใส่ห่อกับเนื้อ คักเกิน จ้ำแก่ จ้ำแซ่แก่กดสดนี่ล่ะ <coughs> โอ้ หยังน้อ บ่าวท้าวมื้อนี้ ป๊าดเพิ่น มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักอีเลิศก็กำลังพอดี ป่งอ่อน ผาดใส่จั่งซี้โลด สุดยอดครับพี่น้อง คักหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่มีมะระ แต่มีใบยอด ยอดตูม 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 ยอดกวก <laughs> เอิ้นบ่คือกัน เนื้อก็พลอยดีครับ เอาเบิ่งติล่ะบาดนี้ เข้ากันปานหยังพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดแบบเตายาวๆ สมซื่ออีหลีพี่น้อง ข้าวเหนียว <laughs> สมซื่อ สมซื่อ นี่ เน้นกับครับมื้อนี้ เนื้อก็พลอยดีครับพี่น้อง เนื้อพลอย สามสิบกลีบพลอย พู้นน่ะ เอาเบิ่ง ป๊าด พลอยฮอดเนื้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ากัดบักพริกเข้าไปนี่ เป้ย เพิ่นมาหากันเนี่ยพี่น้อง มาลัดกัน เบิ่ง ตัวนี้เป็นผืน เอามาห่อเนื้อก่อน อ่อมล่อมใส่นำกันเลย นี่ หวานจ่วยจ่วยพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวก่อน อุ้ย ก็ยังเป็นเจียวเอาพี่น้องมัน ว่าแต่ยามฝนยามหนาวว่าติ มันคือเอาว่าติ โอ้ จวดดีครับ กองกันเลยเว้ย ข้าวเหนียวสมชื่อ <laughs> ว่าสิกัดบักพริกใส่พี่น้อง โอ้ย คักหลาย ถอย เอาแนวพันก่อน ป๊าด คักอยู่พี่น้อง เทิงเผ็ด เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ก็คักแล้วเนาะ เอ้า นึกว่าพันอ่อมล่อม เอ้า เกี่ยวก็ได้ บ่แม่นพัน <laughs> เข้าท่ากัน 30 กีบมื้อนี้ พลอย เนื้อก็พลอย มีแต่แนวพลอยๆ ใส่มาหยังบักพริกคือบ่กัดว่าติ <laughs> ขอนำหลายๆ ก่อนพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย โอ้ย พริกตัวพัน เบิ่ง พันอมล่มเข้าไปหมดแล้ว โอ้โห แจ่วมื้อนี้เรียบร้อยเลยแจ่ว 30 กีบนะครับ สวด ขอโทษขออภัยพี่น้อง เช็ดดูขนาด เนื่องจากว่ามันเผ็ด เผ็ดแล้วมันเป็นหยังติ มันมารัดกัน <laughs> เผ็ดแล้วมันมาหากันพี่น้อง เอ้า เรียบร้อย แซ่บจวดคัก ได้สดๆ 30 กีบ พลอยๆ เนื้อก็พลอยๆ ยำขวดๆ เลยพี่น้อง โอ้ คักหลาย ใส่กับใบนี่ล่ะพี่น้อง ใบตูม ใบตูม บางหม่องเพิ่นว่าใบกอกปะ ใบตูมคักๆ เอ้า ก็แล้วแต่ว่าสิเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่หม่องสู่บ่อนที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ